น้าแน็ก ตกใจหลังแอมโทรมาปรึกษากลางรายการแถมชวนกินข้าวปล่อยปลา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคดีที่หลายคนนั้นติดตามกันอย่างมากเลยค่ะ ประชาชนให้ความสนใจกับการจับกุมแอมไซยาไนด์ผู้ที่มาจากคดีการฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งหลายคนเองก็ถูกโยงไปเลยนะคะว่าใครที่มีส่วนเกี่ยวกับประเด็นนี้กำลังสืบเสาะกันไปค่ะ กับล่าสุดรายการของน้าแน็กนั้นนะคะเปิดถามถึงประเด็นเลยค่ะว่าจากรายการอย่าหาว่าน้าสอนซึ่งในครั้งนี้นั้น หลังจากที่ถามว่าเธอคนที่โทรมาเนี่ยชื่อว่าอะไร เธอก็บอกว่าชื่อแอมอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นพนักงานบริษัท งานนี้น้าแน็กก็พูดออกมา ผ่านไมค์เป็นเสียงหลงเลยนะคะว่าแอมไม่จริง พี่ไม่อยากคุย ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องคุณแอมก็มีการถามน้าแน็กแบบหยอกๆว่าไปกินข้าวกันไหมน้าแน็กก็ตอบก็ไม่กิน พี่ไม่อยากกิน เฮ้อกลัว จากนั้นก็มีการให้คำปรึกษาคุณแอมในเรื่องความรักนะคะ หลังจากเพิ่งดึงชีวิตออกมาจากคนที่ยังรักอยู่ เพราะว่ารู้สึกว่าความทุกข์นั้นมันมากกว่าความสุข ออกมาแรกๆรู้สึกโอเคตัวเบาแต่ใจหวิว มาถึงวันนี้รู้สึกลังเลและกลัวตัวเองไปต่อไม่ได้ รู้สึกว่าใจเนี่ยไม่แกร่งเหมือนตอนที่เดินออกมาเลย ตอนนี้เลิกมาได้เข้าเดือนที่สองแล้ว หลังฟังเรื่องนี้จบน้าแน็กให้คำปรึกษาว่ามันเพิ่งสองเดือนเอง ณ ตอนนี้แอมไม่ทุกข์แล้ว ก็เลยคิดถึงความสุขที่เคยได้รับ มันเป็นกระบวนการแห่งความรู้สึกนะ ไม่ต้องพยายามบอกตัวเองซับซ้อนอะไรมาก มันเป็นแบบนี้แหละ ฉะนั้นอย่าไปไขว้เขว ให้เวลากับตัวเอง เปิดโอกาสในการใช้ชีวิตให้มองเห็นแก่มุมอื่นๆ สิ่งที่อยากแนะนำก็คืออย่าไปจับจ่อกับเรื่องพวกนี้ ให้เวลากับตัวเองให้มาก ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลยค่ะ ที่ถูกเปิดเผยเป็นกำลังใจให้ค่ะ